สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jim Ped Channel แควกแควกเรียกได้ว่าเทรนด์ฟิตเนสโมเดลนั้นยังแรงไม่ตกเลยสำหรับกระแสเรื่องนี้ และวันนี้จิวเป็ดเอาสาวฟิตเนสใน Instagram ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนทั่วโลกมาฝากกัน ห้า อันดับสาวสวยที่มีคนติดตามมากที่สุดในโลกจะมีใครบ้าง อันดับที่ ห้า โซมาเร โซมาเรนี้เป็นสาวสะโพกสวยการันตีด้วยผู้ติดตามใน ไอ จี มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน โอ้โห เรียกได้ว่าหน้าตาและหุ่นมีความเชปะโดนใจไปหมด สาวคนนี้มีวัยแค่เพียง ยี่สิบเอ็ด ปี และมีสะโพกสวยโดดเด่นน่าสัมผัส รวมไปถึงเธอยังประกาศให้โลกรู้อีกด้วยว่าสะโพกที่เธอได้มานั้นมาจากการออกกำลังกายและการฝึกฝนล้วนๆ ไม่ได้ไปทำศัลยกรรมให้ใหญ่แม้แต่อย่างใด ใน Instagram ของเธอก็จะบอกเทคนิคการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี และยังแชร์เมนูอาหารที่เธอรับประทานในแต่ละวันอีกด้วย แหมหุ่นดีขนาดนี้จะไม่ไปกดตามได้อย่างไรล่ะคะ สาวน้อยบั้นท้ายสะเทือนโลกคนนี้มีดีกรีเคยชนะการประกวด เอ็น พี ซี Colorado State Championship ประเภทบิกินี่อีกด้วย และเธอยังได้ยกว่าเป็นผู้หญิงที่มีสรีระที่สวยงามที่สุดในโลก อันดับที่สี่ของเรา มิเชล เลวิน สาวน้อยคนนี้มีคนตามใน Instagram ถึง สิบสามจุดหก ล้านคน โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลย และที่สำคัญสาวคนนี้มีชีวิตที่น่าสนใจ เพราะเธอนั้นเคยเป็นสาวน้อยที่มีฐานะยากจนจากเวเนซุเอลา และได้มาใช้ชีวิตดั่งฝันในทุกวันนี้ที่สหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าสาวคนนี้ได้ผ่านอุปสรรคขวากน้ำอย่างมากมายกว่าจะมาประสบความสำเร็จทุกวันนี้ในวัย สามสิบสาม ปีของมิเชล ซึ่งจริงๆแล้ววงการนี้เธอเริ่มมาจากนางแบบแฟชั่นมาก่อน และก็ปรับเปลี่ยนร่างกายจนกลายเป็นฟิตเนสโมเดลที่ดังระดับโลกไปเลย นอกจากนี้เธอยังแข่งขันใน เอ็น พี ซี หลากหลาย แม้แต่การแข่งขันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ และเขาเป็นคนที่ฝึกฝนอย่างหนักหน่วง และพยายามช่วยเหลือผู้หญิงคนอื่นให้บรรลุเป้าหมายด้านการออกกำลังกาย ทั้งทาง Instagram และ YouTube อีกด้วย ใครสนใจก็ไปตามผู้หญิงคนนี้ได้นะจ๊ะ สาวสู้ชีวิตสุดๆไปเลย อันดับที่สาม เจน เซลเตอร์ เธอผู้หญิงคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับคนติดตามที่มากถึง สิบสองจุดหก ล้านคนใน Instagram เธอได้รับฉายาว่าสาวที่มีก้นสวยและงอนที่สุดในโลก แต่คุณรู้หรือไม่ว่ากว่าเจนจะมีทุกวันนี้เธอนั้นออกกำลังกายอย่างหนักตั้งแต่มีอายุแค่เพียง สิบห้า ปี และในที่สุดเธอก็มาเป็นที่นิยมดังแบบพลุแตกเลย เพราะว่าการโพสต์รูปบิกินี่อวดบั้นท้ายสวยๆของเธอนั่นเอง เจนได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะดาราใน Instagram กับค่าตัวที่สูงลิบลิ่วและรับบทเป็นเทรนเนอร์ในรายการโทรทัศน์หลากหลายรายการ และทำข้อตกลงมากมายกับสปอนเซอร์ใหญ่ แบรนด์ดังๆหลากหลายแบรนด์อีกด้วย แหม และเธอก็ยังตีพิมพ์วิดีโอและหนังสือของตัวเอง นาทีนี้บอกตรงๆเลยว่าเด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักสาวคนนี้ก็ไปตาม Instagram ของเธอกันได้ และจิ๋วการันตีได้เลยว่าแวดวงในเรื่องสุขภาพและการออกกำลังกาย ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักสาวน้อยคนนี้ อันดับที่สอง อาน่าเชอรี่ ผู้หญิงคนนี้เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าเธอเป็นนางแบบฟิตเนสตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปี และมาจากแคลิฟอร์เนียตอนใต้ที่มีภูมิหลังที่น่าสนใจอย่างมาก ซึ่งความสำเร็จของเธอนั้น เธอไม่ได้เป็นนางแบบฟิตเนสยอดนิยมมาแต่เด็กๆ และเธอเพิ่งโพสต์เคล็ดลับมาไม่นานนี้เอง แต่ทว่าการโพสต์เคล็ดลับการออกกำลังและการรับประทานอาหาร รวมไปถึงเทคนิคในการออกกำลังให้ fit and firm อย่างเธอนั้น ทำให้เธอมีผู้ติดตามมากกว่า สิบสอง ล้านคนบนแพลตฟอร์ม เรียกได้ว่าสุขภาพดีไม่มีกั๊ก และเธอยังสอนให้แบบฟรีๆอีกด้วย และเธอก็ได้รับข้อเสนอโพสต์ในนิตยสารเช่น Playboy และเป็นราชินีองค์ใหม่แห่ง Instagram ใครที่สนใจอยากมีหุ่นดีๆแบบอานาเชอรี่ก็ไปติดตาม Instagram ของเธอได้นะจ๊ะ บอกเลยว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรา คนนี้จะขาดไม่ได้เลยค่ะ คนนี้ก็คืออาลีล่าซากราผู้ติดตาม สิบเอ็ด ล้านกว่าคนใน Instagram สาวคนนี้เป็นสาวน้อยตัวนิดเดียวจริงๆ แต่พริกขี้หนูมากๆเลย และเชื่อไหมคะเพื่อนๆว่าเธอเริ่มจากเป็นนางแบบแฟชั่นมาก่อน แต่ทว่าความสูงที่ไม่ถึงเกณฑ์นั้น ก็ทำให้เธอผันตัวมาเป็นนักเพาะกายตัวยงและนางแบบฟิตเนส เธอมาจากโคลัมเบียและมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี ซากราฝึกฝนตัวเองจนได้รับรางวัลมากมายจากการแข่งขันเพาะกาย และผู้ติดตาม Instagram ของเธอที่เพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคนในปัจจุบัน เรียกได้ว่าคลิปวิดีโอและรูปภาพของเธอนั้นถูกโพสต์ว่อนไปในอินเทอร์เน็ตมีทั้งคนตั้ง Instagram ปลอม Facebook ปลอม และ YouTube ปลอมขึ้นมาแอบอ้างอย่างมากมาย แต่ตัวจริงๆนั้นก็คือ ไอ จี ที่มีคนติดตาม สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆรู้จักคนไหนบ้างคะที่กล่าวมาทั้ง ห้า อันดับแนะนำว่าไปติดตามกันเลยนะ จะได้เคล็ดลับใหม่ๆจากการออกกำลังกายอย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างกับ ห้า ฟิตเนสไอดอล ที่เราพาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้ สวยน่ารักหุ่นดีกันทุกคนเลยใช่ไหมจ๊ะ แหมใครชื่นชอบคนไหนก็สามารถติดตามเอาไว้ได้ เป็นแรงบันดาลใจดีๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน รักษาสุขภาพ และอย่ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะจ๊ะ บ๊ายบาย แควกแควก